นี่นะครับ ภาพปู่ดำ แอดก็ได้มาเทวาลัยเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นปู่ดำนะครับ เทพปู่ดำนะครับ สวยงามบ่ครับ
ในของกิกกี้มีไหมที่ภาพอะ ครับผม ประมาณสัก 10 อย่างละ 10 ภาพ
ปู่องค์ดำแสนสิรินาคานะครับเนาะ นี่ครับ แอดก็สิได้มาเอาปู่ดำกลับไปบูชาอยู่บ้านนะพี่น้องเนาะ
นี่บอกอยู่ไหนตรงนี้ใช่ไหม
โอ้ น้ำนะครับ เที่ยวเทวาลัยเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> แอดก็ได้มาเทวาลัยเนาะ มารับปู่ดำ ภาพปู่ดำไปไว้บูชานะป่านะครับเนาะ รอบเทวาลัยนะพี่น้องเนาะ ข้างในเทวาลัยเด้อเนี่ยครับ สวยงามมากครับ สวยงามมาก เทวาลัย อันนี้ก็สถานที่แห่งหนึ่งนะครับ น่าเกรงขามครับ เข้ามาขนคิงลุกเลยครับ แม่ครูกับลูกศิษย์ก็อยู่ทางในนะครับ คุยกับพระอาจารย์เพิ่นนะครับเนาะ พาลูกศิษย์มากราบไหว้เนาะ ขอพรนะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็บรรยากาศเย็นดีครับ ไม่ร้อนเลยนะครับ ฝนตกเมื่อคืนทั้งคืนเลยครับ อันนี้จานอาจจะอยู่พังโคนนะครับนะ อยู่เลาะๆบ้านไฮยองไฮยองนะครับ บ้านหยังผมก็แอดก็จำบ่ได้ครับ เนาะ นี่ครับ มีแต่เหล่าเทพเนาะ อยู่นี่เนาะพี่น้อง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แห่งหนึ่งครับ อุตสาห์ซ้ำเว้ากับคนผู้ฮ้ายก่อนเด้อครับเด้อ จั่งเว้าคลิปต่อไปจั่งพ้อกับแม่ครูนะครับเนาะ ข้างหน้าเด้อครับ นี่เป็นข้างหน้าเพิ่นเนาะ ข้างหน้า ข้างหน้านี่เนาะ เดี๋ยวแอดจะพาเดินชมไปที่ข้างหลังเทวาลัยเนาะ ไปนำไปพร้อมๆกันกับแอดครับ อยู่ข้างนอกครับ เดี๋ยวแอดสิพาไปเดินเล่นข้างนอกนะครับเนาะ นี่นะครับ ด้านนอกนะครับนะ ด้านนอก ด้านนอก กุฏิอีกหลังหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ กุฏิเนี่ย ข้างหลังจะเป็นกุฏิครับ อากาศเย็นดีครับ ไม่ร้อนครับเด้อ สุดยอดเลยมื้อนี้ เย็นดีเย็นใจด้วย รอบๆเทวาลัยกกไม้เต็มเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างขึ้นไปข้างบนเนาะครับเนาะ แอดมายามใดแอดก็บ่ได้ขึ้นข้างบนจักเทื่อครับ ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ เอา คลิปนี้แอดสิเอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่นะครับเนาะ ผู้ใหม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเด้อ ซับสไครบ์ไว้ครับ จะไม่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆจากทางช่องครับ ก็ขอบคุณเอฟซีสุผู้สุคนนะครับ เนาะ ทุกคอมเมนต์ครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ เนาะ ถ้าเฮ็ดผิดใจก็ขอโทษขออภัยทุกท่านทุกคนเนาะ ถ้าทำถูกใจก็อย่าลืมเด้อ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะ ซับสไครบ์ไว้เนาะ จะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆจากทางช่องเนาะ เอาไปฝากเอฟซีทุกท่านทุกคนเนาะ ถ่ายไปฝากเนาะพี่น้องเนาะ เอา บ่เว้าหลายยายห่างครับ สิเจ็บคอครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม คลิปหน้าจั่งพ้อกับแม่ครูเนาะครับเนาะ